ตอนเช้ารอบแรก
ค่ะ
ที่เอา สี่สิบ คนที่มีคะแนนสูงที่สุดในกลุ่มของตัวเองจากยี่สิบ
เลือกใน
กลุ่มเนี่ยนะ
กลุ่มเดียวกัน
เพื่อจะเข้าไปสู่รอบสองเนี่ยมันก็ได้เห็นคนเด่นคนดังใครตกรอบใครเข้ารอบและพอไป่ดูตารางคะแนนของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็มีนัยยะของการจัดตั้งอยู่หรือไม่นะครับฉะนั้นเห็นหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้
อืม ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
คนที่เข้ารอบมารอผลการเลือกไขว้เนี่ยทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ
อา
จะประเมินกับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติหรือว่าอาจารย์แดน ดรแดนอยู่ในสายกับเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณคุณจอร์จแล้วก็คุณ
ครับ คุณนลินทร์ครับอาจารย์ใช่ครับใช่
คุณนลินทร์ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์เราเห็นเฉพาะผู้เข้ารอบที่สองในรอบของการเลือกไขว้แต่ว่าอาจารย์มีคำตอบหน้าตาของสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยคนในใจแล้วหรือยังครับ
ความจริงผมก็พยายามเฝ้าดูมาตั้งแต่รอบตั้งแต่สมัยแรกๆยังไม่ทันมีอาการจะไปเลือกกันที่อำเภอผมก็เดินสายไปทั่วประเทศอย่างที่ทราบนะครับตั้งแต่
อืม
อืม
วันที่หนึ่งมีนาไปจนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดกับพรรคพวกเนี่ยก็เห็นอาการมาหมดแล้วที่ผมวิเคราะห์มาตลอดสี่ห้ารอบกับ
ครับ
Nation ที วี เนี่ยก็เป็นตามนั้น เป็นตามนั้นเป๊ะเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพี้ยนเลยครับแล้ววันนี้ผมก็คิดว่า
อืม ค่ะ
ยังไม่เสร็จดีใช่ไหมครับก็ก็มีรอรอรอบสองเลือกไขว้
ครับ
มันก็จะออกตามนั้นนะครับก็คือสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันมีเป็นไปตามที่พูดทุกประการคือพรรคส่ง
อืม
จะได้เป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับชัดเจนเออแต่ว่าไม่ได้แปลแต่เนื่องจากเขาตายใจไปนิดนึงบางบางพรรคส่งบางคนเนี่ยอาจจะหลุดถ้าเบื่อว่าเขาตายใจไปนิดนึงเพราะอย่า
อืม
อืม
ลืมตอนแรกพวกเขานึกว่าคนเนี่ยจะสมัครเป็นแสนแสนหลายแสนแต่พอผมประเมินแล้วผมดูว่าโดยเหตุและผลมันไปแย่งภูคนเดียวกันแต่เยอะแต่ฐานการเมืองนั่นแหละ
อืม
ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้มันไม่มีทางจะเป็นแสนแสนผมก็ประเมินเป็นหลักหมื่นซึ่งก็ถูกต้องเมื่อเป็นหลักหมื่นเขาก็พอมันออกมาจริงตามนี้ในที่สุดเขาก็ไม่ต้องซื้อประกันชั้นแรกระดับอำเภอกันอย่างสุดๆใช่ไหมครับเขาก็
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ซื้อบางระดับเอาแบบชัวร์ๆก็ให้ได้เข้ามาบางระดับแล้วก็พยายามใช้เงินให้พอประมาณไม่ได้ไม่ได้มากเกินไปแต่ก็ก็ได้ตามเป้านะครับจริงๆแล้วได้ตามเป้าจริงๆแล้วเนี่ยในรอบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจนถึงระดับจังหวัดและจนถึงวันนี้เนี่ยไป
เออ
ครับ
เลือกเลือกเลือกแข่งตัวเองเนี่ยมันก็เป็นไปตามเป้าอ่ะก็คือ
อืม
คะแนนจริงๆอ่ะสิบกว่าคะแนนโดยประมาณเนี่ยมันจะได้ถ้าเราชัวร์แบบชัวร์ปึ๊กต้องเกินยี่สิบ
ค่ะ
อืม
อ๋อ ก็จะได้เลย
ใช่ไหมครับ
ก็จะอยู่ในสี่สิบลำดับแรกของรอบ
เออ
อ่าจะจะชัวร์ปึ๊ก
แรก
ค่ะ
ในยี่สิบแต่ถ้าเกิดเกิดมีการหักหลังกันเยอะอย่างที่ผมบอกไว้มันจะหักหลังมันก็หักหลังจริงๆอ่ะ
อืม
ครับ
ก็คือมีการหักหลังด้วยด้วยสารพัดเหตุผลเลยสารพัดเนี่ยนะครับ
อืม
ในที่สุดคะแนนพวกที่ประมาณ
อืม
สิบกว่าก็ได้
ก็ได้
ทั้งทั้งที่
สิบปลาย ๆเนาะ
ถ้าชัวร์ปึ๊กต้องยี่สิบแต่สิบกว่าได้เพราะว่ามีขบวนการข้างใน
ค่ะ อืม
คนอ่าในที่เลือกกันทั้งหมดเนี่ยมันมีคนหักหลังฉะนั้นคะแนนมันเลยไม่มันไม่ไปไม่ไปที่ยี่สิบ ใช่ไหมครับฉะนั้น
อืม
อืม
สถานการณ์นี้แต่มันก็ยังไปตามธงอยู่แต่ว่าเขาเขาส่งคนเกินจำนวนที่เขาเลือกอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้ตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าสถานการณ์ยังไม่ทันไขว้ดีเนี่ยเดี๋ยวไขว้จะเห็นชัดจะหักหลังกันหนักเข้าไปอีก
อืม อืมอาอาจารย์ผมตั้งข้อสังเกตกลุ่มหนึ่งหน่อยครับเมื่อสักครู่ท่านอดีตแม่ทัพภาคที่สี่คะแนนมาเป็นลำดับที่หนึ่งนะแต่ว่าอดีตนายกสมชาย
โอ้โฮ
มาเป็นลำดับที่สิบสอง
อืม
แต่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมเราไม่สามารถเอาลำดับที่สิบสองในการเลือก เอ่อกลุ่มเดียวกันเองเนี่ยไปตัดสินทิศทางตอนรอบเลือกไขว้ได้เพราะนั่นจะเปลี่ยนคนโหวตจากกลุ่มอื่นๆแล้ว
ใช่ครับเพราะไขว้มันเปลี่ยนคนอยู่มันมันต้องไปจับจับกับกับแท่งอื่นใช่ไหมครับดังนั้น
อืม
อา
รอบนี้ไม่สำคัญขอเพียงให้เข้าไปให้ได้จากไอ้แท่งตัวเองอย่างอย่างท่านสมชายนี่ก็ลอยไปอยู่แล้วคะแนนขนาดนี้
อา อืม
เขาคือแล้วก็แล้วก็เนียนด้วยดีดีดูดีด้วยนะครับไม่เป็นที่หนึ่ง
อืม
<chuckles>
เอ่อท่านได้มา
เป็นที่หนึ่งมันก็จะดู
ท่านได้มายี่สิบแปดคะแนนใน
มากไปไหมฮะ
เยอะนะ
ขณะที่ท่านแม่ทัพเกรียงอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ลำดับที่หนึ่งได้มาสี่สิบคะแนนครับ
ครับก็ก็อย่างนี้เนียนแล้วและถูกต้องแล้ว
อะ
อืม
คือท่านคือท่านเกินยี่สิบเนี่ยชัวร์ปึ๊กอยู่แล้วท่านยี่สิบแปดนี่คือเขาก็ประกันความเสี่ยงไว้ระดับหนึ่งแล้ว
ฮะ ค่ะ
เพื่อป้องกันใช่ไหมฮะฉะนั้นคนที่ได้เกินยี่สิบขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอก ฉะนั้นท่านเป็นท่านได้คะแนนแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
อืม
แต่พอจะเลือกเหลือเหลือสิบคนตอนที่
แล้วก็ชัวร์แล้ว
อืม
เลือกไขว้ในในกลุ่มของตัวเองให้เหลือสิบคนเนี่ย อาจารย์ยังมั่นใจว่าอย่างอดีตนายกสมชายนี่จะเข้ามาแน่ๆ
ผมว่าท่านสมชายเนี่ยเป็นคนมีโปรไฟล์เป็นอดีตนายกและมา
ครับ
อืม
แบบนี้คือจงใจมาช่วยพรรค เอ่อเอาพูดอย่างนี้ไม่ดีเอาพูดใหม่
<laughs>
<chuckles>
คือผมคิดว่ามีเหตุผลจะมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างและถูกส่งมาไม่ใช่
อา
อืม
ตัวท่านเองเอ่อมามาอยากจะมามีอะไรทำหรอกอายุขนาดนี้เคยเป็นอดีตนายกเนี่ยท่านไม่ได้จำเป็นต้องมาเป็นสวอย่างใช่ไหมครับฉะนั้นท่านมานี่ต้องมีเหตุผลฉะนั้นการที่มาครั้งนี้เนี่ยถ้าเลือกไขว้ไม่ได้นี่ก็ผิดปกติแบบสุดๆเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ระดับชาติขนาดนี้ที่เขาเตรียมตัวให้ท่านมากันเนี่ยเขาต้องจัดไว้ทุกแท่งแล้วแล้วก็จับฉลากแท่งไหนก็ต้องมีคนพอประมาณพอยังไงเนี่ยต้องได้ครับยังไง
ค่ะ อืม
ต้องไม่เกิดความผิดพลาดเด็ดขาดสำหรับอดีต
มันจะไม่ได้นี่ผิดปกติ
อืม
คือคนจะไปหักหลังตรงนั้นได้นะครับถ้ามีคนซื้อแรงมากแต่ผมคิดว่า
นายก
โอ้โฮ
น้อยโอกาสน้อยที่เขาจะซื้อกันได้ขนาดแบบที่ทำให้ท่านสมชายหลุดผมคิดว่าโอกาสแทบไม่มีครับ
อืมท่านั้นอาจารย์
อืม
ทำนายอนาคตประธานวุฒิสภาไว้แล้วหรือยังครับ
อ๋อนี่อยู่ที่ว่าปริมาณกันคือตอนนี้ต้องดู distribution การกระจายตัวของพรรคต่างๆนะครับ
อืม
อืม
ผมยังยืนยันอยู่ว่าพรรคส่งได้เยอะมากฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้มันมีผมก็ได้กราบเรียนว่าประมาณสี่พรรคหลักๆที่แบ่งกันใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
อืม
เมื่อสี่พรรคหลักๆแบ่งกันเนี่ยจะมีตัวแจมบ้างอย่างอื่นอิสระบ้างมีอะไรบ้างแต่อยู่ที่ว่าใครได้มากมันมันแย่มัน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 แย่งกันอยู่ตรงเนี้ยและอยู่ที่ว่าใครซื้อเก่งแหมพูดนี้ก็ไม่เหมาะเอา
ค่ะ โอ้โฮ เออ ๆ ๆ
ก็แปลว่าคือพูดง่ายๆคือใครชัวร์ว่าสามารถกำหนดได้โดยไม่มีการหักหลัง
<chuckles> อ
อืม
แต่เมื่อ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 เป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่ามันจะแบ่งกันระหว่างพรรคเหล่านี้ฉะนั้นใครเป็นประธานก็จะมีคู่แข่งบ้างนะไม่ใช่ไม่มีมีแต่ผมคิดว่าโอกาสที่ที่พรรคที่จัดตั้งเต็มๆได้เป็น
า อืม อืม
อืม
ประธานเนี่ยจะเยอะนะครับซึ่งก็มีไม่ใช่มีพรรคเดียวที่จัดตั้งเต็มๆดังนั้นมันก็มีพรรคที่
อืม
อืม
จัดตั้งเต็มผมว่าประมาณสองพรรค
เพื่อเพื่อจะมาชิงชิง
ที่จัดตั้งเต็ม
ค่ะ
ตำแหน่งประธาน
สีไหนคะอาจารย์?
เป็นไปได้ครับ
อืม
อืมอันนี้ก็ พูดพูดไม่อยากพูด <laughs> มันก็
<laughs>
มันก็เห็นเห็นอยู่นะว่าสองพรรคหลักที่
สี สีน้ำเงินกับสีแดงไหมครับอาจารย์ครับ
เออสีไหนล่ะ?
ผมผมไม่ไม่คอมเมนต์ดีกว่าผมไม่คอมเมนต์
เออ
<laughs> ผมก็คิดว่าคือจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเอ่อพรรคที่พรรคที่เตรียมตัวมาเป็นแบบจะอยากพยายามจะเป็นประธานสภาเนี่ยก็มีสองพรรคแล้วก็จะแย่งกันนะ
อืม อืม
อืม
ครับแล้วถ้าเผื่อพรรคไหนได้มากกว่าและไปรวมคะแนนจากซีกอื่นมาได้มากกว่าเกินเกินจำนวนที่จำเป็นเนี่ยก็จะได้เป็นประธานแต่ไม่แต่ว่าผมว่าเตรียมตัวมาเป็นประธานเนี่ยท่านสมชายอ่าแล้วก็ใจจะมีคู่แข่งแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆมากันเฉยๆอย่างเงี้ยไม่มีต้องมีคู่แข่ง
อืม อืม อ๋อ
คือมันมันก็คล้ายๆเวลาจะจัดตั้งรัฐบาลน่ะใช่ไหม
แต่ว่า แบ่งกันครับแบ่งกัน
เนาะใครรวมเสียงเนาะ
อาจารย์ก็ต้องก็ต้องโอเคเสียงเรามีเท่าไหร่ก็ต้องไปหาเสียงมาเพิ่มเพื่อไว้ต่อรอง
อืม ค่ะ
ใช่ครับเพราะ
ถูกไหมครับแล้วว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่า
ใช่กระบวนการยังมีอีกขั้นหนึ่งนะฮะคือพอถึงเวลาสมมุติเอ่อผมไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเพื่อไม่ให้มันระคายเคืองเพื่อนฝูงเนี่ยผมก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันมากไปผมก็ไม่ได้ให้ร้ายนะผมก็คิดดูตามข้อเท็จจริงอะผมยกสถานการณ์คือพรรคแบ่งกัน
อา
อืม
พรรคแบ่งกันจับมือกันแต่ก่อนจะจับมือกันก็ต้องสู้กัน หยดจนหยดสุดท้ายหยดสุดท้ายที่จะเห็นก็จะมีการกระบวนการผมไม่รู้ว่าใครซื้อนะผมยังไม่กล่าวหาใครนะแต่ผมคิดว่ามีการ
ครับครับ
offer การซื้อ ในเวลานี้มี
มี
อืม
ข่าวมาถึงผมจากเอ่อจากคนเพราะผมรู้จักคนเยอะทุกคนก็เป็นร้อยๆคนก็ก็ก็มาเล่าให้ผมฟังเต็มไปหมดเขียนให้ผม
แน่ๆ อืม อืม อืม
อืม
เต็มไปหมดอะ
อืม อืม
ราคาในตลาดตอนนี้ที่ซื้อกันอยู่อะมันมันมันแพงนะ
เท่าไรคะ?
มันแพงพอที่จะล่อตาล่อใจนะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ใครใครสามารถระดมพวกได้มาก
อืม
ครับ
ซื้อซื้อล็อตนี้เพื่อเพียงเพื่อให้ พวกตัวเองได้เป็นสวก่อนซื้อคนมาช่วยโหวตเนี่ยนะตอนนี้ราคาวัดคืนวันนี้แพง
อืม อืม
อืม
แพงพอประมาณ
อืม
แล้วพอออกผลออกมาเสร็จจะมีการตกปลาอีกจากคนที่ได้เป็นส้วสองร้อยอีกใช่ไหมครับ
โอ
เพิ่มอีกอืม
ค่ะอืม
คือมันซื้อคนซื้อหลายหลายช็อตอย่างที่ผมเคยพูดมา ซื้อห้าช็อตงั้นช็อตนี้
อืม
อืม
ช็อตนี้เป็นช็อตหนึ่ง
ครับ
ที่ที่ซื้อไปซื้อไปเพื่อทำให้พวกตัวเองได้คะแนนเพื่อไขว้เยอะและเลือกในแท่งได้เยอะตะกี้ก็ผ่านไปแล้วก็เลือกไขว้ต้องให้ได้เยอะเสร็จแล้วยังมีอีกที่จะไปซื้อมาเป็นพวกอีกที่ผมใช้คำว่า
ครับ
อืม
คือไปไปซื้อเขาแบบขายตัวขอโทษนะใช้คำ
อืมอืมอืม
ภาษาง่ายๆขายตัวขายตัวมาเป็นพวกอ่ะ
อืม ๆ
อืมอืม
ซึ่งต้องขายตัวแบบเอ่อจะเอาแบบไหนเอาเอาแบบถาวรอันนี้ถาวรก็ต้องทีนี้ราคาจะ
อยู่กันไปตลอดโหวตตลอดอืม
เลี้ยงดูปูเสื่อ
เอ่อจะเยอะมากๆราคาจะเยอะมากๆ
ครับครับ
ตอนตอนที่ได้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้ ก้อนตัวเองมันใหญ่พอที่จะมีบารมีในวุฒิสภาเพื่อจะจะทำอะไรโดยอำนาจวุฒิสภาไม่ว่าจะเรื่องรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเรื่องการตั้งองค์กรอิสระบุคลากรเนี่ยมันสะดวกมือมันก็มันจะได้ไม่ต้องไปไปไป
อืม ครับ
ร่วมมือกับพรรคอื่นๆมากนัก
อืม
ฉะนั้นก็ต้องพยายามพวกตัวเองให้ได้ก้อนพอประมาณเนี่ย
อืม
สมมติถ้าพรรคไหนต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญจริงๆก็จะต้องได้ถึงระดับหนึ่งถึงจะยื่นยื่น
อืม
อืม อืม
เอ่อยื่นได้ใช่ไหมฮะสำเร็จ
ครับครับอ่ะ
ฉะนั้นมันก็มีจำนวนหนึ่งที่เป็นไม่ใช่ absolute majority แต่ถ้าต้องการ
ค่ะ
absolute majority เนี่ย
ว่าเป็นครั้งครั้ง อืม
อา
โอ้โหมันก็ต้องมันต้องออกแรงซื้ออ่ะแต่ผมคิดว่าถ้าตอนนี้ตอนนี้ยังซื้อขนาดนี้เลยตอนได้แล้วจะไม่ซื้อหนักเลย
อืม ๆ <chuckles>
อืม อืม
ก็ต้องยิ่ง
เออ
ครับ
ซื้อหนักเลยครับ
ครับ อ่ะ โอเคครับ อาจารย์ ถ้า ถ้ามีรายชื่อออกมาครบถ้วนชัดเจน
ค่ะ
น่าจะทิศทางในการวิเคราะห์ก็คงจะยิ่งตอกย้ำที่อาจารย์มองไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
แต่ผมคิดว่าผมคิดว่าในที่สุดจริงๆอ่ะมันออกตามนี้ครับ
ตามนี้เลย
แล้วก็ผู้อิสระได้
<chuckles>
อ่า
ได้จำนวนหนึ่งไม่เยอะหรอกครับ
ก็เป็นเข้าไปประกอบเป็นสีสันแค่นั้นเองจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรก็คงยากนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับ
ครับผม
ท่านอาจารย์ก็ติดตามเกาะติดการเลือกสวมาตลอดนะ
อืม
ทิศทางการวิเคราะห์ยังเหมือนเดิม และยิ่งพอเห็นผลจากการเลือกรอบแรกแล้ว
ยิ่งมั่นใจ
ยิ่งมั่นใจกว่าเดิมว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน